หมุนช้าๆเลยครับ หมุนช้าๆขึ้นมาได้เลยครับ น็อตก็ออกมาปกติเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้น็อตที่เราขันออกมาครับ ก็ได้ติดกับเจ้าตัวหัวถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบขันน๊อตขาดบ่อยๆนะครับ วันนี้พบกับ BirdCanDo เช่นเคยนะครับ วันนี้เบิร์ดก็จะมาแนะนำปัญหาการขันน๊อตขาดนะครับ ว่าจะมีวิธีการเอาน๊อตที่ขาดที่คาเหลืออยู่ที่ตัวน็อตนะครับ ว่าจะเอาออกยังไงนะครับ ยังไงเพื่อนๆติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ จากปัญหาของผมนะครับ ผมได้ขันน็อตคอยนะครับ ขันจนถึงตัวสุดท้ายครับ แล้วผมก็ใช้ด้ามขันแบบนี้ขันครับ สรุปน๊อตขาดครับผม แล้วตอนนี้คือที่เหลืออยู่นะครับ คือน็อตนะครับ ขาดคานะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้น็อตจากเซียงกงแถวบ้านนะครับ เซียงกงแถวนนทบุรีนะครับ ได้มานะครับ ก็ตอนนี้นะครับน็อตมันก็คาอยู่ที่ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาน็อตตัวที่มันคาอยู่ออกก่อนนะครับ ผมจึงจะใส่น็อตตัวนี้กลับเข้าไปได้นะครับ วิธีการเอาออกนะครับ ผมก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็ได้ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ของมันก็น่าจะต้องใช้ไซส์นี้นะครับ ก็จะมีหัวเจาะลงไปก่อนนะครับ แล้วก็มีหัวที่เอาไว้ขันออกนะครับ ของผมก็น่าจะใช้ไซส์นี้นะครับ เพราะว่านี่ครับ ขนาดเล็กกว่าตัวน็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเจาะตัวนี้ลงไปนะครับ เพื่อที่พอมีมันเป็นรูลงไปนะครับ ก็จะใช้น็อตฝั่งนี้ครับ ขันคลายออกมานะครับ หมุนเราจะใช้การหมุนแบบทวนเข็มตลอดทุกขั้นตอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ พยายามเน้นเจาะให้ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ครับผมก็เจาะรูเข้าไปที่ตัวน็อตตัวเก่านะครับ แล้วก็ เอาตัวที่จะคลายออกนะครับ หมุนเดี๋ยวจะหมุนลักษณะแบบทวนเข็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการทวนเข็มนะครับ ขันไม่ต้องแรงนะครับ ค่อยๆขันนะครับ ค่อยๆค่อยๆแตะหมุนเบาๆนะครับ ถ้าไม่ออกแบบนี้แสดงว่ายัง เจาะลงไปลึกไม่พอนะครับ หัว ขันเอาไม่ออกนะครับ ต้องเจาะลงไปใหม่นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเจาะลงไปใหม่นะครับ ลงเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เจาะลงไปค่อนข้างลึกแล้วครับ เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเราจะเอาน็อตตัวนี้ออกได้หรือเปล่าครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยครับ ค่อยๆขึ้นมานะครับ ตอนนี้น๊อตที่เราขันออกมาครับก็ได้ติดกับเจ้าตัวหัวถอดน๊อตออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบขันน๊อตขาดบ่อยๆนะครับ สามารถช่วยให้ทำให้น๊อตที่ขาดคารูไขนะครับ สามารถออกมาอย่างง่ายดายนะครับ โดยไม่ต้องไปหาโรงกลึงนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่คอยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็คงจะไม่เอาบล็อกเบอร์10มาไขแล้วนะครับ ผมก็กลัวมันขาดอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ น๊อตก็มีครบทั้งหมด 4 ตัวเหมือนเดิมแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตาม คลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง BirdCanDo นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ